ปลากระพง ปลากระพงอะไรนะ ปลากระพงอกแตกนะคะ ตัวใหญ่มากค่ะ นะคะ แล้วก็ มีอันนี้ด้วย เมนูปลากระพงอกแตกนะคะ แล้วก็อันนี้ของหวานต้องสั่งมาก่อนนะคะสำหรับร้านนี้นะคะครัวบางนาสั่งมาไว้ก่อนเพราะไม่งั้นอดค่ะ อดกินนะคะ ปลากระพงอกแตกตัวใหญ่มากทุกคน นี่ฝ่ามือฮารุ นะคะ ตามมาด้วยเมนู ผัดพริกขิง ปลาดุกฟูนะคะ อ่า จะบอกว่าครัวบางนาอร่อยทุกอย่างนะทุกคนค่ะ อย่าให้สั่งตอนหิวค่ะ เหมือนเดิมนะคะ เมนูที่สองของเรานะคะ ตามมาด้วยเมนูกึ่งกับกุ้ง กุ้งกระเบื้องนะคะ ทุกคนค่ะ อันนี้เมนูของน้องแพรค่ะ ไปดูสิคะว่าจะกินหมดไหมนี่นะคะ <laughs> สองแม่ลูกพากันลดความอ้วนนะคะ นี่กุ้งกระเบื้อง อันนี้คือเนื้อกุ้งนะคะ ถ่ายใกล้แล้วจะเป็นอย่างนี้ค่ะ ไม่ค่อยชัดนะคะ อันนี้เมนู อ่า เนื้อปูผัดผงกะหรี่นะคะ ไม่หมดก็ห่อกลับบ้านนะคะ ทุกคนค่ะ นี่นะคะ มาร้อนๆเลยค่ะ เนื้อปูผัดผงกะหรี่นะคะ อันนี้แกงคั่วปูใบชะพูนะคะ น้ำยานะคะ เป็นน้ำยาแกงคั่วปูใบชะพูนะคะ นี่นะคะ อ่า อย่างนี้นะคะ โอ้แต่นี้ร้านนี้จะให้เนื้อปูเยอะนะคะ เป็นก้อนๆ เนื้อปูจะเป็นก้อนๆนะคะทุกคนคะ แกงคั่วใบชะพูนะคะ กับเส้น อันนี้เส้นหมี่ใช่ไหม เส้นหมี่ เมนูนี้เรียกว่าแกงคั่วใบชะพูเส้นหมี่นะคะ อันนี้เนื้อปูนะคะ อันนี้น่า อันนี้น่ากินนะ อันนี้อร่อย อันนี้อร่อยมากค่ะ แล้วก็มาต่อกันที่ อันนี้ยำคะน้าเนื้อย่างค่ะ ยำคะน้าเนื้อย่างนะคะ ตอนนี้ปลาหายไปครึ่งตัวแล้วค่ะ หิว หิว หิวจัดปลาหายไปครึ่งตัวแล้วค่ะ ตอนนี้เหลือตรงนี้นะคะปลาหายไปครึ่งตัวแล้วค่ะ เดี๋ยวรอเมนูต่อมานะคะ ว่าเมนูจะมีอะไรอีกนะคะ สั่งตอนหิวค่ะ เหมือนเดิมนะคะ เมนูนี้น่าทานมากค่ะทุกคนค่ะ คือไข่ตุ๋นต้มยำทะเลนะคะ รวมมิตรนะคะ อันนี้น่ากินมาก แต่อิ่มแล้วอ่ะทุกคน น่าจะเป็นเมนูสุดท้ายนะคะ น่าจะเป็นเมนูสุดท้ายนะคะ ทุกอย่างเกลี้ยงหมดแล้วค่ะ หมดแล้วนะคะ น่าจะเป็นเมนู น่าจะเป็นเมนูสุดท้ายของวันนี้นะคะ แต่ต้องลองชิมก่อนนะคะ ว่าอร่อยไหม เพราะว่าเป็นเมนูใหม่นะคะ อันนี้เมนูข้าวผัดน้ำพริกลงเรือนะคะ แต่มากินบนบกนะคะ ทุกคนค่ะ อันนี้คือสั่งจานเล็กมานะคะ ทุกคน แต่ว่าจานใหญ่มากนะคะ นะคะ อันนี้จานใหญ่มาก ข้าวผัดน้ำพริกลงเรืออีกหนึ่งเมนูนะคะ